ครับสวัสดีครับก็กลับเข้ามาสู่บทเรียนใหม่อีกหนึ่งบทนะครับบทนี้ชื่อเรื่องว่า บทเรียนเรื่องอัตราส่วนของม.1 นะครับ เราจะมาปูพื้นฐานกันตั้งแต่ ต้นเรื่องเลยนะครับก็คือว่า เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ อัตราส่วนก่อนนะครับว่านิยามของมันคืออะไรนะฮะอัตราส่วนเนี่ยคือการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณนะครับโดยที่ปริมาณทั้งสองเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่เป็นสิ่งเดียวกันก็ได้นะครับและปริมาณทั้งสองนะครับอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือไม่เป็นหน่วยเดียวกันก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเวลาเราเขียนสัญลักษณ์ของอัตราส่วนนะครับ เราจะเขียนสัญลักษณ์ ออกมานะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้อ่านว่าอัตราส่วนของ x ต่อ y นะครับอ่านว่าต่อนะครับตรงนี้ก็คือ x ต่อ y นะครับ แต่ถ้าเป็น ในส่วนของ ตรงนี้นะครับก็เป็น เศษส่วนนั่นเองนะครับเขาเอามาเขียนคู่กันเพราะว่าจะเป็นอัตราส่วนหรือจะเป็นรูปแบบ เศษส่วนนะครับ ก็ เป็นสิ่งเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาเขียนคนละรูปแบบเท่านั้นนะครับดังนั้นเวลาเราเรียนเรื่องอัตราส่วนเนี่ยถ้าน้องๆงงเรื่องสัญลักษณ์ของอัตราส่วนในการคิดคำนวณเนี่ยน้องๆสามารถเปลี่ยนมันไปเป็นรูปของเศษส่วนได้ด้วยนะครับจะได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรื่องเศษส่วนนี้เราเรียน กันมาตั้งแต่ประถมต้นๆแล้วเนาะ ประถม3ประถม4ประถม5ประถม6เนี่ยเรียนเศษส่วนกันมาเราก็จะคุ้นเคยกับแบบฉบับของเศษส่วนนะครับเราก็จะนำเทคนิคอันนี้เอามาใช้ในการคำนวณเรื่องอัตราส่วนกันด้วยนะครับ ดูตัวอย่างของการเขียนก่อนครับ ในหัวข้อแรกเนี่ยเราจะสอนในเรื่องของการเขียนข้อความนะครับจาก ภาษาที่เป็นภาษาข้อความภาษาพูดนะครับออกมาเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับก็อย่างเช่นข้อนี้นะครับโจทย์ก็จะมีการบอกว่าส้มเขียวหวานนะครับ3ผล ส้มโชกุน5ผลนะครับให้เรานะครับทำการเขียนอัตราส่วนของส้มเขียวหวาน นะครับต่อส้มโชกุนนะครับก็จะเขียนได้เป็น3ต่อ5นะครับ ก็มี ให้สังเกตตรงนี้นิดนึงครับคำว่าต่อเห็นไหมครับคำว่าต่อตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ เม็ดเม็ด2เม็ดเนี่ย ทึบๆ2เม็ดเนี่ยนั่นเองนะครับถ้าตรงตัวเนี้ยมันเจอคำว่าน้องเจอคำว่าต่อนะน้องก็เอามันมาเขียนเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับแล้วก็ไอ้ตัวที่ประโยคที่อยู่ข้างหน้าที่ถึงก่อนเนี่ยก็คืออัตราส่วนของส้มเขียวหวานนั่นก็คือ3ผล น้องก็เอาเลข3ไปใส่ข้างหน้ามันนะครับ ส่วนของตัวที่อยู่ข้างหลังคำว่าต่อนะครับ ก็เป็นสีฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับก็คือคำว่าส้มโชกุนนะครับก็ไปดูที่ส้มโชกุนจะมีเลขคือเลข5นะครับเราก็เขียนเลข5ไปตรงนี้นะครับ นี่คือลักษณะของ การเขียนนะครับเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะไปดูกันที่แบบฝึกกันนะครับ แบบฝึกหัดข้อนี้ครับ จะให้ลองทำดูนะครับโจทย์สั่งว่าจงเปลี่ยนข้อความต่อไปนี้เป็นอัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวครูโก้จะช่วยนะครับไฮไลท์ให้นะครับตรงนี้ คำว่าต่อ นะครับ อย่างข้อแรกครับจำนวนมด3ตัวต่อจำนวนผึ้ง8ตัวนะครับ มด3ผึ้ง8นะครับก็คือ หมายถึงว่า เอาจำนวนมด3ตัวมาเขียนก่อนนะครับก็คือ3นะครับ พอเจอคำว่าต่อก็คือจุดๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของผึ้งนะครับก็คือ8นะครับเราก็เอามาเขียน นะครับเป็นเลข8นะครับ ข้อต่อมาครับสมุด5เล่มราคา70 บาทนะข้อนี้จะไม่มีคำว่าต่อนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมี หลังหน่วยตรงนี้ครับ จะหมายถึงต่อนั่นเองนะครับเดี๋ยวครูเขียนเป็นตัวสัญลักษณ์นี้ดีกว่า นะครับมันจะมีงี้จึ๊กจึ๊กอยู่นะครับดังนั้นสมุด5เล่มก็เขียนเลข5นำหน้านะครับแล้วก็ต่อแล้วก็70นะครับ ข้อต่อมาข้อ3ครับเก๋หนัก35กิโลกรัมโก้หนัก46กิโลกรัมนะครับก็มีคำว่าต่ออยู่ตรงนี้แต่เขาไม่เขียนเขาละไว้เราก็ต้องรู้ไว้ว่า ตรงนี้จะต้องตอบ35ต่อ46แบบนี้นะครับ ข้อต่อมาข้อที่ 4 นะครับ การบ้าน 14 ข้อใช้เวลาทำ2ชั่วโมงนะครับ ต่อมันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องรู้เองเลยนะครับ ก็คือ 14 ต่อ 2 นะครับ แล้วก็ข้อที่ 5 นะครับ นมสดมีไขมัน 5 กิโลกรัม และโปรตีน 2 กิโลกรัม คำว่าและตรงนี้นะครับ ก็เป็น meaning ความหมายที่เขาจะบอกเราว่ามันก็คือต่อนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ต่อตรงนี้นั่นเอง ต่อตรงนี้นะครับ ก็คือ 5 นะครับ ต่อ 2 นะครับ ต่อมาข้อ 6 ครับ ข้อ 6 นี้ บอกว่าราคาน้ำมันลิตรละ 40 บาทนะครับ เราต้องแปลงรหัสคำตรงนี้นิดหนึ่งนะครับคำว่า ลิตรละนะครับ น้ำมันราคาลิตรละหมายถึง เปลี่ยนให้มันตัวเลขก็คือลิตรละก็คือ 1 ลิตรนะครับ กิโลกรัมละก็คือ 1 กิโลนะครับ ถ้าโจทย์เปลี่ยนเป็น หน่วยละก็คือ 1 หน่วยนะครับ ถ้าโจทย์เปลี่ยนเป็นเมตรละก็คือ 1 เมตรนั่นเองนะครับ พอเรารู้ว่าตัวเลขข้างหน้าคือเลข1ครับ 1 ลิตรนะครับ ถัดจากนั้นไปก็คือต่อ 40 นั่นเองนะครับ ข้อ 6 นี้จะ เป็นข้อพิเศษนิดหนึ่งที่ต้องทำการแปลงรหัสคำขึ้นมานะครับ ส่วนข้อที่ 7 ครับ ค่าเสื่อมของรถยนต์ปีละนะครับ 25,000 บาทนะครับ ก็ ตรงคำว่าปีละ นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น 1 ปีนั่นเองนะครับ เราก็จะรู้ละว่าเลขข้างหน้าก็คือ 1 นะครับ แล้วก็ต่อ 25,000 นะครับ ข้อถัดไปครับ โจทย์ถามมาเลยยาวๆเลยครับ บอกว่า ให้หาอัตราส่วนต่อไปนี้นะครับเขาอันนี้ก็เป็นสูตรของการทำขนมนะครับ ใช้ส่วนผสมดังนี้นะครับ ก็คือแป้ง 250 กรัมนะครับ น้ำตาล 120 กรัมนะครับ น้ำ 80 กรัม แล้วก็เกลือ 12 กรัมนะครับ โจทย์ถามหาน้ำหนักแป้งต่อน้ำหนักเกลือนะครับ จะคล้ายกับข้อที่แล้วนะครับ เจอคำว่าต่อตรงนี้เราก็จะรู้แล้วว่า เป็นยังไงนะครับ เราก็จะถูกฝึกให้เขียนเป็นนะครับ แป้งเนี่ยในโจทย์แป้งก็คือ 250 นะครับ ก็เขียนไปต่อเกลือ เกลือก็ไปดูข้อมูลของเกลือนะครับ 12 นะครับ ก็จะเป็น 250 ต่อ 12 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับแอบบอกเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่า มันสามารถจะต้องทำเป็นให้เป็นอย่างต่ำได้นะครับ อย่างต่ำถ้าเกิดว่าเราได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ เราสามารถตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้ให้ทำนะครับ อย่างต่ำคือยังไงนะครับ 250 ต่อ 12 เนี่ยให้ทำอย่างนี้ อย่างที่บอกในตอนต้นนะครับ ว่า 250 ต่อ 12 เนี่ยคือการเรียกของอัตราส่วนใช่ไหมนะครับ และการเรียกหรือการเขียนในรูปอัตราส่วนสามารถเปลี่ยนเป็นรูปของเศษส่วนได้ ครูฮิวโก้ก็เลยเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการทำงานมากขึ้นนะครับ และเราก็ทำอะไรครับ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็จะ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ 2 6 12 2 1 2 2 2 4 2 50 นะครับ ก็ได้เป็น 125 ต่อ 6 นะครับ แล้วเราค่อยเอามันมาเขียนเป็นคำตอบก็คือ 125 ต่อ 6 นะครับ เป็นคำตอบ โอเคนะครับ ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วน เปลี่ยนแปลงให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ต่อมาครับ ข้อที่2ครับ น้ำหนักน้ำต่อน้ำหนักน้ำตาลนะครับ ก็จะพยายามเน้นให้ตลอดนะครับ ตรงช่วงคำว่าต่อนะครับ ให้ใส่สัญลักษณ์เข้าไปนะครับ น้ำหนักน้ำก็คือ 80 นะครับ 80 ต่อก็คือจุดๆอย่างนี้นะครับ น้ำตาลก็คือ 120 นะครับ 120 ถ้าเราทำให้มันเป็นอย่างต่ำๆได้เราก็ทำนะครับ เราก็ใช้หลักการที่บอกไปนะครับ ก็คือเอามาทำเป็นเศษส่วนนะครับ ตัวที่เขียนก่อนอันแรกให้เป็นตัวเศษนะครับ ตัวที่อยู่ตัวหลังก็ให้เป็นตัวส่วนนะครับ แล้วเราก็ ทำการ ตัดนะครับ ตามความรู้ที่เราเคยเรียนมานะครับ 4 2 8 4 3 12 นะครับ แล้วเราก็เอา เขามาตอบเป็น อย่างต่ำนะครับ อันนี้เรียกว่าอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็ได้เป็น 2 ต่อ 3 นะครับ ก็มาข้อที่3นะครับ น้ำหนักน้ำต่อน้ำหนักแป้งนะครับ ต่ออยู่ตรงนี้เนาะ น้ำหนักน้ำต่อน้ำหนักแป้งนะครับ น้ำก็คือ 80 นะครับ แป้งก็คือ 250 นะครับ ก็กลายเป็น 80 ต่อ 250 นะครับ เอา 80 ต่อ 250 นะครับ มาตัดเป็นสัดส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็จะได้เป็น 8 ต่อ 25 นะครับ เราก็สามารถหาอย่างต่ำได้นะครับ เป็น 8 ต่อ 25 นะครับ ก็เป็นคำตอบ ที่เราจะตอบนะครับ พยายาม จำไว้ว่าถ้าสามารถแปลงเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ให้ทำเสมอเลยนะครับ เป็นกฎข้อบังคับที่ ต้องรู้กันเฉพาะเลยนะครับทำให้ติดเป็นนิสัยเลยเหมือนเรื่องเศษส่วนนะครับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยต้องทำให้ติดเป็นนิสัยพอมาเรื่องของอัตราส่วนก็ต้องทำอัตราส่วนให้เป็นอย่างต่ำให้เป็นนิสัยด้วยนะครับข้อที่4ครับน้ำหนักน้ำต่อน้ำหนักส่วนผสมทั้งหมดนะครับ การไฮไลท์ตรงนี้ทำให้เรามองแยก สายตาได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหน้าก็คือน้ำหนักน้ำนะครับก็คือ80นะครับน้ำหนักน้ำก็คือ80ต่อน้ำหนักส่วนผสมทั้งหมดคำว่าน้ำหนักส่วนผสมทั้งหมดคือยังไงครับก็ต้องเอา ข้อมูล250 120 80 แล้วก็12มาบวกกันนะครับเดี๋ยวไปทดบวกอยู่ข้างบนนี้แล้วกันนะครับ250บวก80บวก120บวก12นะครับได้ผลรวมออกมาเป็น462นะครับเราก็ ใส่ตรงนี้ไปเป็น462นะครับ ข้อนี้ครูโก้คำนวณอย่างต่ำให้แล้วนะครับ เราสามารถแปลงให้เป็นอย่างต่ำได้นะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้ลองฝึกทำกันแล้วก็ดูเฉลยครูโก้นะจาก80ต่อ462นะครับทำปัดให้เป็นอย่างต่ำนะครับก็จะได้เป็น40ครับ ต่อ231เป็นคำตอบนะครับ ต่อมาข้อ5ครับน้ำหนักรวมของแป้งและน้ำตาลนะครับ ต่อนะครับน้ำหนักส่วนผสมทั้งหมดนะครับ แป้งและน้ำตาลนะครับ แป้งและน้ำตาลก็คือตรงนี้ครับแป้งและน้ำตาลนะครับเราก็เอาแป้งและน้ำตาลเนี่ยมาบวกกันนะครับ เอา250นะครับบวกกับ120นะครับก็คือแป้งและน้ำตาลนะครับ บวกกันได้เป็น370นะครับก็เอาเขามาเขียนได้เลยนะครับเป็น370ต่อ น้ำหนักทั้งหมดที่เรามีคำนวณไว้แล้วก็คือ462นะครับก็กลายเป็น370ต่อ462นะครับถ้าน้องจะ ทำให้เป็นอย่างต่ำนะครับก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 185 ต่อ 231 อันนี้ก็จะกลายเป็นคำตอบนะครับ ข้อที่ 6 ครับ จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับ น้ำหนักแป้งต่อน้ำหนักรวมของแป้งและเกลือนะครับ อ่านแล้วแยกให้ดีๆนะครับ อย่าอ่านแบบรวนๆไม่ทันได้ติ๊กอะไรพวกนี้นะ ต้องติ๊กนิดนึงอาจจะได้รู้ว่าแยกกันระหว่างอันนี้กับอันนี้เขียนยังไงนะครับ น้ำหนักแป้ง 250 นะครับ ต่อก็คือสัญลักษณ์นี้ น้ำหนักรวมของแป้งและเกลือนะครับ แป้งและเกลือก็ต้องมาดูตรงนี้ แป้งและเกลือนะครับ 250 กับ 12 เนี่ยคือแป้งและเกลือ 250 บวกกับ 12 นะครับ ได้เป็น 262 เราก็เอาผลรวมที่ได้ของแป้งและเกลือเอามาใส่ตรงนี้ เป็น 250 ต่อ 262 นะครับ แล้วก็ทำให้เป็นอย่างต่ำได้ให้ทำนะครับ ก็จะเหลือเป็น 125 นะครับ ต่อ 131 นะครับ ก็จะจบเป็นคำตอบนะครับสำหรับ chapter 1 นะครับ ในความรู้เบื้องต้นเรื่องอัตราส่วนนะครับครูโก้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้เราได้มีพื้นฐานหลักการสังเกต หลักการเขียนนะครับ แล้วก็ได้ความรู้เรื่องของการทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับ ฝึกให้ชินนะครับ กับการมองกับการแปลงรหัสคำออกมานะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใน chapter ถัดไปครับ